นายท่านจะคัดเลือกชายหนุ่มจริงๆงั้นหรือ นี่คือความไม่ยุติธรรมเลย ผู้หญิงจะรู้อะไร จะราชวงศ์ซ่งหรือราชวงศ์จิงก็ต้องมีคนเป็นข้าราชการ ไม่สำคัญว่าเจ้าจะทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ให้ใคร ข้ากำลังคิดถึงเจ้า ลูกของเจ้าและชีวิตของผู้คนที่นี่ ขอแสดงความยินดีกับนายท่านด้วย ขอแสดงความยินดี หากท่านสามารถรับใช้ภายใต้การนำของเจ้าชายสี ท่านจะสามารถก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดในอนาคต และอวยพรให้ประชาชนแห่งยี่ซุย เจ้าทรยศประเทศให้ศัตรูได้อย่างไรกัน อ่านหนังสือของปาดไปก็เปล่าประโยชน์ ท่านกลัวความตายจึงเอาโจรมาเป็นพ่อ ท่านพ่อ ท่านพ่อ ทำไม ทำไม ไม่ตายใช่ไหม ลูกของข้า ในสายตาของคนจีน เราเลวยิ่งกว่าสัตว์ร้าย แทนที่จะยึดติดอยู่กับมัน เราควร ถึงจะตายไปร้อยครั้ง ข้าก็ไม่ยอมเป็นหมาหรอก อ้อ ข้านอนไม่หลับทั้งกลางวันและกลางคืน แถมยังกินอะไรไม่ได้ด้วย อ้อ หลีกทางให้หน่อย อย่ากีดขวางถนน ได้ยินมาว่าเมื่อวานนี้ผู้พิพากษาหวังโดนตีจนตาย กะโหลกศีรษะของเขาแตกกระจายไปทั่วพื้น ไอ้ทาสเอ้ย ไอ้คนน่ารังเกียจ หมาควรนอนบนกรงสิ ทำไมต้องมานอนบนเตียงด้วย แค่ข้าไม่ให้นางกินขี้ก็พอแล้ว ไอ้สารเลว แกมันก็แค่สัตว์เลี้ยงของพวกเราชาวจีนเท่านั้น ใครก็ตามที่รับใช้ในกองทัพจีน ให้คำแนะนำและวางแผน ใครก็ตามที่รับใช้ในประเทศศัตรู เช่นซีเหวิน ผู้พิพากษาของยี่ซุย จะไม่มีวันได้รับอภัยโทษ กองทัพซ่งฝ่าด่านต้าจ๋ายได้สำเร็จ เส้นทางส่งกำลังจากตะวันออกไปตะวันตกของปักกิ่งก็ถูกตัดขาดเช่นกัน เราต้องถอนทัพจากเหอเป่ยและยอมสละพื้นที่ ไอ้โง่ เมียกับลูกเจ้าเป็นไรวะ อย่างเลวร้ายที่สุดข้าจะให้เจ้ามีภรรยาเพิ่ม และให้กำเนิดลูกสารเลวเพิ่ม ข้าไม่ นี่สำหรับภรรยาและลูกๆของข้า ทำไมข้าถึงต้องกลายเป็นทาสหมาตายของคนเถื่อนอย่างเจ้าด้วย ฮ่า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  กองทัพจีนพ่ายแพ้ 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 กอง เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน ท่านหมาบ้าทำร้ายเจ้าชายสี กองทัพซ่งกำลังมา รีบไปช่วยเจ้าชายสีขึ้นมาเร็วเข้า รวบรวมกองกำลังที่เหลือไว้ให้ดี อย่าลืมคุ้มกันเจ้าชายสีออกไปด้วย ไท่เว่ยกองทหารกลางถูกยึดแล้ว น่าเสียดายที่จินอู่สู้หนีออกมาได้ กองกำลังจีนที่เหลือได้บุกออกมาจากประตูตะวันตกเรียบร้อยแล้ว เราจะติดตามต่อหรือไม่ อย่าไล่ศัตรูที่หมดหวัง กองทัพของเรามาถึงขีดจำกัดแล้ว คนจีนไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจัดการ กำลังหลักที่นำโดยอาลีคงจะรีบเร่งกลับไปให้การสนับสนุนในขณะนี้ จึงไม่แนะนำไม่ไล่ตามพวกเขาอีกต่อไป มารายงานชัยชนะให้เสี่ยไฉกันเถอะ ควันและฝุ่นจากสนามรบตรงนั้นเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆ สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะ รายงานพะยะค่ะ ผู้บัญชาการทหารส่งข้อความมา กองทัพของเราสามารถล่อทหารม้าจีนให้บุกโจมตีสนามรบทางตะวันออกได้สำเร็จ ได้ซุ่มโจมตีตามแนวฝั่งแม่น้ำและสังหารทหารจีนนับร้อยด้วยหน้าไม้ของพวกเขา เมื่อกองทัพจีนถูกทำลาย ทหารเป่ยเว่ยที่หุ้มเกราะหนักแปดร้อยนายก็โจมตีจากด้านหลัง แม่ทัพหานสังหารแม่ทัพปู่ลูกหุ่นของศัตรูในสนามรบ ยึดธงของผู้บัญชาการ และนำกองทัพเป่ยเว่ยเอาชนะกองทหารม้าของจีนจนสิ้นซาก ด้วยเหตุผลที่ไม่แน่ชัด หัวหน้าฝ่ายศัตรูวันยานจงปิง ยอมแพ้รวบรวมกองกำลังที่เหลือ บุกออกจากประตูตะวันตกและหนีไปทางเหนือ กองทัพของเรายึดค่ายหลักของศัตรูได้แล้ว และกองทัพจีนกำลังล่าถอยโดยสิ้นเชิง ศึกครั้งนี้ เราชนะการต่อสู้ครั้งนี้ เฮ้ เฮ้ การต่อสู้ครั้งนี้ ต้องชนะ เซี่ยไฉ บ้านพักของเจ้าติง ผู้พิพากษาแห่งโชโจ ชนแก้ว เขาสังหารคนไป สองพัน คนและเอาชนะทหารจีนไปสี่นาย จางจุน หัวหน้าเลขาธิการ ชัยชนะครั้งใหญ่เป็นครั้งแรกในรอบกว่าทศวรรษที่ควรจะเปิดเผยต่อสาธารณชน ฮ่าฮ่า วันนี้ช่างเป็นวันที่ดี มาเถอะถ้วยนี้ขออุทิศให้กับหานเลียงเฉิง เพื่อเผชิญหน้ากับกองทหารม้าจีนโดยตรง และดึงฟันออกจากปากเสือ ตลอดประวัติศาสตร์มีเพียงหานซื่อจงเท่านั้นที่สามารถเป็นแม่ทัพโดยกำเนิด จางเต๋อหยวนอย่ายกย่องหานอู่มากไปกว่านี้ หากไม่มีเรา ชัยเฉียนจุนก็คงไม่สามารถชื่นชมกับความรุ่งโรจน์ของเขาได้ ผู้พิพากษาโชโจ เจ้าติง เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากคนคนเดียวเท่านั้น ความดีความชอบของจางไท่เหวยก็มีส่วนสนับสนุนอย่างมาก และหวังไท่เหวยก็มีส่วนสนับสนุนอย่างมากเช่นกัน แม้กระทั่งเราซึ่งเป็นข้าราชการก็ขาดไม่ได้ แต่หากฝ่าบาทไม่ฝ่าฟันอุปสรรคและต่อต้านจีนอย่างเด็ดขาด หากฝ่าบาทไม่ใช้ทั้งความเมตตาและกำลังเพื่อควบคุมและรวบรวมผู้นำทัพที่ไม่เชื่อฟังเหล่านั้นเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะมีรัฐมนตรีผู้ภักดีและแม่ทัพที่มีความสามารถมากเพียงใดก็ตาม สิ่งเหล่านี้ยิ่งทำให้เกิดความหงุดหงิดมากขึ้นเท่านั้น ลู่ฮาวเหวิน นักวิชาการนั่นหลิน หลินจิงโม่ คำเยินยอของลู่ฮาวเหวินเป็นเรื่องจริง หากใครอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้คงจะควบคุมสถานการณ์ได้ยาก การเปรียบพวกเขาเป็นจักรพรรดิฉินและจักรพรรดิฮั่นอาจจะดูเกินจริงไปสักหน่อย แต่หากพูดว่าพวกเขาเปรียบเหมือนไท่จูกับไท่จงแล้ว พวกเขาไม่ได้ตามหลังมากนัก ฮูหยินเลขาธิการสำนักงานเลขาธิการกลาง ใกล้จะรุ่งสางแล้วเจ้ายังคงดื่มอยู่ เจ้ารู้สึกอารมณ์ดีจริงๆ หมิงจงเจ้าสายไปแล้ว งานเลี้ยงกำลังจะจบแล้ว ฮ่าฮ่า เฮ้ วันนี้ข้าทำงานมาทั้งวันเลย ข้ายังไม่ได้กินอะไรเลย กินสักหน่อยนะ เอาล่ะทุกคน เจ้าคิดว่าจักรพรรดิควรทำอย่างไรหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ หวังสู้เชียงแนะนำว่าเขาควรจะอยู่ที่โชโจวันนี้ หลี่ซงกงได้รับจดหมายอีกฉบับ ซึ่งถามว่าพระองค์มีประสงค์จะเสด็จไปทางใต้หรือไม่ ตอนนี้ข้าอยู่ในสภาวะสับสน ไม่มีใครมีความคิดเห็นใดๆงั้นหรือ ท่านหลู่ข้าอยากจะถามอะไรท่านหน่อยจังเลย เจ้าติงคงอยากให้จักรพรรดิอยู่ที่โชโจ ถ้าเป็นเช่นนั้น เขาซึ่งเป็นข้าราชการชั้นน้อย ที่มีหน้าที่ดูแลโชโจเท่านั้นในเวลานั้น จะกลายเป็นบุคคลสำคัญเช่นเดียวกับผู้ว่าราชการเมืองไคเฟิง หรือไม่ครอบครัวของข้าก็มีสายสัมพันธ์กันทั้งหมด ดังนั้นข้าจึงหวังว่าเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวจะอยู่ต่อได้ แต่ข้าจะพูดเรื่องนี้อย่างเปิดเผยได้อย่างไรกัน ส่วนจางจุนเจ้าเล่ห์นั่น เขาเพียงต้องการทำตามประสงค์ของจักรพรรดิเท่านั้น ก่อนที่จักรพรรดิจะออกแถลงการณ์ที่ชัดเจน เขาจะไม่หยุดพูดอะไรสักคำ หมิงจง ผู้คนต่างเลี้ยงฉลองกันทั่วทุกแห่ง เจ้ายุ่งทำอะไรมาทั้งคืน รายงานท่านลู่ ไม่ต้องลุกหรอก กินข้าวอยู่ส่วนตัว ไม่ต้องทำอย่างนี้แล้ว ข้าได้ติดตามทางการและจดบันทึกเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ จักรพรรดิทรงขึ้นมาด้วยพระองค์เอง เพื่อตรวจดูสนามรบก่อน โดยตรวจดูจำนวนผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต ช่วงบ่ายเขาทำหน้าที่ดูแลค่ายทหารจีนและควบคุมการดูแลรวบรวมแจกจ่ายของที่ได้มา หลังจากแจกรางวัลให้ผู้บัญชาการทหารแล้ว ฝ่าบาทก็นำทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่ควรนำมาใช้เติมราชสำนัก เป็นค่าชดเชยให้กับทหารที่บาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต ตอนเย็นก็ไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บอีกครั้ง แม้ว่าเราจะได้รับชัยชนะครั้งใหญ่ในการรบครั้งนี้ แต่กองทัพของเราก็สูญเสียผู้คนไปจำนวนมาก โดยมีผู้คนมากกว่า สองพัน คน รัฐบาลได้จัดพิธีรำลึกอย่างเรียบง่ายในกองทัพ และเรียกร้องให้มีการจัดตั้งอนุสรณ์สถาน และวัดสำหรับจางหยงเจิ้นและคนอื่นๆ จากนั้นฝ่าบาทก็เอาเหล้าองุ่นและอาหารไปปลอบใจทหารและแม่ทัพด้วยตนเอง และอยู่ในค่ายจนถึงเที่ยงคืน เจ้าหน้าที่เหนื่อยกันเกินไปแล้ว ทำไมไม่พักและเฉลิมฉลองกันบ้างล่ะ เราอาจจะต้องแยกย้ายกันแต่เนิ่นๆ เพื่อรวบรวมกลุ่มใหม่ และลงทุนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ฝ่าบาททรงขอให้ข้าแจ้งให้ท่านสุภาพบุรุษทราบว่าจะมีการประชุมศาลที่สำนักงานรัฐบาลตอนรุ่งสาง เพื่อหารือเรื่องสำคัญหลังจากสงคราม ดูเหมือนว่าเวลาจะใกล้หมดแล้ว เฮ้ย จะเจ้าทำไมไม่พูดตั้งแต่แรกเล่า เจ้านี่กินไม่บอกเลย อย่างน้อยข้าก็ต้องเติมท้องให้เต็ม ลุยเลยลุยเลย อย่าชักช้านัดศาล ท่านลู่เราควรกลับไปอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไหม มันสายเกินไปแล้ว ช่างมันเถอะ ไปกัน ไฉฟูเหย่าเหมิน หลังจากการต่อสู้มาหลายเดือน ในที่สุดเราก็ได้รับชัยชนะ เราควรจะเฉลิมฉลองร่วมกับแม่ทัพและทหาร อย่างไรก็ตามกิจการของรัฐบาลมีความเร่งด่วน ดังนั้นข้าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะขอให้ทุกท่านทำงานหนักมากขึ้น นี่เป็นหน้าที่ของกระหม่อม ข้าไม่กล้าพูดว่ามันเป็นงานหนักเลย ไม่ควรมีการคัดค้านต่อรางวัลของแม่ทัพ จากนั้นสิ่งต่อไปที่ต้องทำคือการกำหนดว่าควรจะไปที่ไหน เจ้ามีความคิดเห็นอะไรหรือไม่ นายกรัฐมนตรีหวังโปหยาน กระหม่อมคิดว่าเป็นความคิดที่ดี หากฝ่าบาทจะประทับอยู่ที่โชโจ และทำให้ที่นี่เป็นเมืองหลวงรอง ในแง่ของการทหารก็สมเหตุสมผล เศรษฐกิจเติบโตอย่างต่อเนื่อง และกำลังคนสามารถพึ่งพาได้จากที่ราบภาคกลาง หากเกิดสงครามอีกครั้งในอนาคต เราก็ยังสามารถยึดแม่น้ำหวยได้ ข้ายังคงแนะนำว่าควรไปที่หยางโจวจะปลอดภัยกว่า ประการแรก การขนส่งทางการเงินทางตะวันตกเฉียงใต้อยู่ใกล้กว่า และประการที่สอง สามารถข้ามแม่น้ำแยงซีได้ทุกเมื่อ และยังมีสิ่งกีดขวางตามธรรมชาติที่ต้องป้องกัน ประการที่สาม ตอนนี้เราได้รับชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่แล้ว ไม่มีใครในโลกจะสงสัยในความมุ่งมั่นของรัฐบาลในการต่อสู้กับจีน ดังนั้นเราควรหาสถานที่ปลอดภัย ซึ่งสามารถเรียกได้ว่าเป็นสันติภาพเพียงบางส่วน กระหม่อมคิดว่าเราสามารถกลับตรงจริง เพื่อแก้ไขจิตใจผู้คนได้ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของเจ้าในวันนี้ เจ้ามีข้อเสนอแนะอื่นๆอีกหรือไม่ เดี๋ยวก่อนฝ่าบาทจงใจทิ้งพวกเราซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่คนสำคัญไว้ข้างนอกเมื่อวันก่อน และจัดการเรื่องหลังสงครามอย่างเรียบร้อยและเรียบง่าย แน่นอนว่าไม่ใช่เพราะความเห็นอกเห็นใจต่อการทำงานหนักของเรา แต่เป็นการโจมตีโดยจงใจ เดิมทีข้าคิดว่านี่เป็นการเตือนลู่และหวัง ป้องกันไม่ให้พวกเขาผูกขาดอำนาจและทำผิดพลาด แม้แต่จางจุนผู้ได้รับความโปรดปรานมาตลอดกลับถูกทิ้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่บอกอะไรได้มาก ฝ่าบาทกำลังจับจ้องข้าราชการพลเรือนทุกคนอย่างจริงจัง โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา แต่พวกเราทุกคนก็ถูกเลือกและแต่งตั้งโดยฝ่าบาทด้วยตนเอง ใช่แล้ว ตอนนี้พวกเราทุกคนสนับสนุนความตั้งใจที่จะให้โชโจเป็นเมืองหลวงรอง มันชัดเจนเกินไป ไม่ว่าจะพูดอะไรก็ตาม การอยู่ที่โชโจเป็นประโยชน์กับเรามากที่สุด ฝ่าบาทกำลังชี้ให้เห็นโดยปริยายว่าเราไม่สามารถละเลยผลประโยชน์ของชาติเพื่อประโยชน์ส่วนตัวได้ ดังนั้นหากมองให้เกินมุมมองส่วนตัวแล้ว ตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับทุนรองควรอยู่ที่ ไม่ ข้าต้องรีบแสดงความคิดเห็นให้ฝ่าบาททราบ รัฐมนตรีผู้นี้ ฝ่าบาทหากท่านพักอยู่ที่เหลียงหวย หรือไปยังหยางโจว ท่านจะอยู่ห่างไกลจากกวนซี และยากที่จะสงบที่ราบภาคกลาง โทษข้าพเจ้าถึงตาย โปรดประหารชีวิตคนทรยศอย่างลู่ห่าวเหวินและหวังป๋อสำหรับการฉ้อโกงครั้งนี้